สวัสดีค่ะทุกคนป้าแป๊วอยู่ป่าค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าจะพามาปลูก สับปะรดค่ะ สับปะรดที่ ที่ ป้าเคยบอกไว้เมื่อคลิป ที่ผ่านมานะคะว่าจะพาปลูกนะคะ สับปะรดนี่ปลูกได้ทั้งแขนงแล้วก็หัวจุกอะค่ะมีสองอย่างนี่ค่ะ วันนี้จะพามามาปลูกใน ในกระถางสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยแล้วก็อยากปลูกค่ะ ปลูกไว้ในบริเวณบ้านก็ได้ค่ะเอาไว้ เอาไว้ริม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 รั้วก็ได้ค่ะริมริมรั้วเพราะว่า ใบสับปะรดมันจะมีแหลมแหลมตรงนี้นะคะมันจะมีแหลมแหลมแต่ว่าพันธุ์พันธุ์ที่ป้าปลูกเนี่ย ที่นำมาปลูกเนี่ยมันจะไม่มีหนามค่ะจะไม่มีหนามมีมีแต่น้อยมากอะค่ะ คือเป็นพันธุ์ห้วยมุ่นนะคะ ที่ ที่ได้แขนงกับได้จุกมาจากสับปะรดสุกที่ที่ชิมวันก่อนนะคะค่ะ ก็จะพาปลูกค่ะ สับปะรดเนี่ยค่ะ เป็นพืชที่ทนแล้งปลูกง่าย ไม่ต้องการน้ำมากแต่ว่าแต่ว่าก็ต้องก็ต้องมีฝนตกลงมาบ้างนะคะฝนตกลงมาบ้างแล้วก็บางคนเขาก็ปลูกไว้ทิ้งไว้ ในแปลงอย่างนั้นแหละค่ะไม่ได้รดน้ำ แต่ว่าของป้าป้าก็จะลด จะลด แล้วก็ ถ้าเราให้น้ำมันให้ปุ๋ยมันปุ๋ยดีดินดีน้ำดีสม่ำเสมออากาศดี สับปะรดก็จะเจริญเติบโตนะคะดินที่ป้าจะใช้ใช้ปลูกวันนี้ก็เป็นดินหมักที่ป้าหมักไว้อะค่ะ ถ้าใครถ้าใครไม่ไม่ได้หมักดิน ไม่ได้หมักดินก็ซื้อดินตามดินถุงก็ได้ แล้วก็ ถ้าใคร มีมีที่มีบริเวณมีเศษใบไม้มีอะไรมีขี้วัว ก็ก็หมักได้นะคะพืช สับปะรดเนี่ยค่ะ เป็นพืชที่แบบ ลำต้น ลำต้นเล็ก ลำต้นไม่ไม่มีกิ่งก้านสาขา บางคนเคยเห็นแต่ในอย่างคนในเมืองก็จะเคยเห็นแต่ในซูเปอร์มาร์เก็ต เอ๊ะไม่เคยเห็น ต้นสับปะรดจริงๆอะค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไงไม่มีกิ่งก้านสาขาไม่มีรากแก้วมีแต่รากฝอยนะคะมิฉะนั้นฉะนั้นอะการปลูกในกระถางก็ ก็ได้ปลูกในภาชนะที่เล็กที่ใหญ่อะไรก็ได้ก็ได้ค่ะแต่ว่า เราต้องต้องมีปุ๋ยต้องเติมให้เขา ต้องเติมให้เขาบ้างเวลาเราปลูกผ่านไปสักระยะหนึ่งเพราะสับปะรดปลูกปีนี้ปีหน้าถึงจะได้ จะได้ลูกได้ผลของเขา ค่ะ มีเพื่อนถามมาเหมือนกันว่า ที่สวนของของเราอะ ปลูกตั้งสามปีแล้วไม่มีลูกก็เลยบอกเพื่อนว่าปลูกยังไงปลูกทิ้งเฉยๆหรือเปล่าปลูกแล้วดูแลไหม ถ้าปลูกแล้วดูแลเขาด้วย ก็ก็จะได้ผลนะคะก็จะได้ผลจะได้ลูกค่ะ ดินหมักที่ป้าใช้ก็จะมีส่วนผสมของของขี้ไก่อะค่ะขี้ไก่กับขี้วัวนะคะเพราะว่าในขี้ไก่เนี่ยมันจะเหมาะกับสำหรับพืชที่เป็น ที่เป็นกินกินลูกกินผลนะคะค่ะถ้างั้นเราก็ลงมา ลองปลูกไป ดูดูวิธีที่ป้าปลูก ไปพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะ ก็ ก็ตักดินลงในกระถางนี่ค่ะ เออลืมบอกไปค่ะ ถ้าหักสับปะรดมาแล้วนะคะก็แกะออก แกะออก แกะกาบเขาเนี่ยค่ะออก จนเห็น จนเห็น ตุ่มสีเหลืองเหมือนรากนะคะเหมือนรากอยู่รอบนี้ค่ะ อยู่รอบ อยู่รอบบริเวณขั้วเขานี่ค่ะ ที่เราจะปลูกนี่ค่ะอย่างอันนี้ก็เป็นหน่อสับปะรด หน่อเนี่ย มันก็จะมีรากออกมา มีรากออกมานะคะนี่ มีรากออกมาแบบนี้ นะคะ ค่ะอันนี้เขาเรียกหน่อแขนงที่ที่เกิดใหม่ที่เกิดใหม่จาก เวลาเราตัดสับปะรดออกมานะคะตัดออกมาก็จะมีหน่อแทงออกมา อ่าเวลาเวลาเราจะตัดสับปะรดแก่จัดนะคะก็จะมีหน่อแขนงแทงออกมา พอเราเราตัด ไปแล้วหนึ่งลูกนะคะก็จะมีหน่อใหม่ขึ้นมาอย่างนี้ ทีนี้เวลาเราจะปลูกอะค่ะเราจะปลูก เราก็ไปตัดเอาหน่อที่ที่ลำต้นเขานะคะ หรือว่าถ้ามันแทงออกมาเราจะปลูกใหม่เราจะทำใหม่ก็คือพอเราตัด ตัดต้นสับปะรดที่ตัดสับปะรดที่อ่ะมันแก่มันมันมันแก่จัดแล้วมันสุกแล้วนะคะ เราต้องตัดให้ติดโคนเลยค่ะเพื่อที่หน่อแตกออกมาใหม่จะได้ จะได้ไม่สูงแล้วไม่พาไม่พาลูกหักโค่นลงมาค่ะ มันมันจะดีต่อต่อลูกมัน อ่าไปในวันหน้าที่ที่เกิด ที่เกิดลูกใหม่ค่ะกับต้นเดิมนะคะอันนี้พูดถึงว่า ต้นเดิมค่ะวันนี้ป้าก็จะพาปลูกเลยนะคะค่ะ วิธีการก็คือไม่ยากเลยค่ะ ได้ดินมาแล้วนะคะดินมาแล้วเอาดินลงในกระถางกระถางนี่ก็รองก็รองพื้นด้วย รองพื้นด้วยใบไม้หน่อยกัน กันดินไหลออกเพราะว่ารูกระถางบางบางทีมันรูใหญ่อย่างเงี้ยนะคะก็หาใบไม้รองค่ะ ค่ะกันดินไหลออกนะคะ แต่นี่ป้ามี มีดินอยู่ในกระถางนี่แล้วป้าก็จะปลูกให้ดูเลยค่ะ ก็ก็ง่ายๆค่ะ จับ จับเสียบลงอย่างนี้เลย จับเสียบลง ต่อไป ตายยากมากนะคะสับปะรดนี่ไม่ตายง่ายๆ ค่ะ อีกประมาณสัก สิบวัน สิบวันเขาก็จะมี มีราก มีรากงอก เดือนหนึ่งนี่ก็จะ แน่นตึกเลยค่ะ แน่น มีรากงอกเต็ม นี่ค่ะ ภาชนะปลูกของป้าวันนี้ มีทั้งกระถางแล้วก็เข่งนะคะ เข่งอันเนี้ย เข่งสำหรับปลูกอันเนี้ยค่ะ ถูกมากเลยค่ะ เข่งนี่ก็ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า บาทอะค่ะ อันนี้สามารถเอามาปลูก ปลูกสับปะรด ปลูกผัก ปลูกอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะใช้ปริมาณของ ของดินค่อนข้างจะมากหน่อยอะค่ะ เราก็ลอง เราก็ลองใบไม้ใส่ก้นกระถางประมาณสักขนาดนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ อันนี้เป็นดินของป้าที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็ ก็เอาดินเทใส่เลยค่ะ ก้นกระถางนี่ก็รองใบไม้เหมือน เหมือนกับตัวนี้นะคะ เอาดินลงไป ดินลงไปประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเรา เวลา ใน ในวันข้างหน้านะคะ ขณะที่เขากำลังเจริญเติบโตอยู่นี่ค่ะ เราอาจจะได้เติม เติมปุ๋ยหมักปุ๋ยของเราที่มีดินของเราที่มีอยู่ ดินปุ๋ยหมักนี่ค่ะ ลงไป เพิ่มความ เจริญเติบโตให้เขาค่ะ จะได้เสริมเขาลงไปด้วยค่ะ ก็เอาลงไปเลยนะคะ ลงไป อันนี้เป็นแขนงสับปะรดวันนี้ทำให้ดูสองแบบ ก็ตักดินใส่รอบๆนี้แหละค่ะ กดๆหน่อย ก็เอาไปวาง ปลูกเสร็จแล้วก็เอาไปวางไว้ถ้าบ้านหลัง ที่บ้านเราที่ไม่มีบริเวณมากนะคะ ไปวางแอบๆไว้ตามริมรั้ว เพราะว่าเผื่อมีเด็กๆนะคะ กลัวเขามา มาโดนปลายสับปะรดเนี่ย ปลายใบสับปะรดมันแหลมค่ะ นะคะ รดน้ำลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็รอไปอีกนะคะ รอไป บางคนบอกว่ารอนานเหลือเกินกว่าจะได้กิน <laughs> ของอร่อยก็ต้องรอนะคะ ค่ะ รับรองเลยค่ะว่า ว่า ว่าได้ลูกแน่นอนว่าเป็นผลแน่นอนค่ะง่ายไหมคะการปลูกสับปะรดค่ะ ค่ะปลูกได้ทั้งจุกสับปะรดที่ติด ที่ติดตัวสับปะรดมาอย่างเงี้ยค่ะ ที่ติดตัวมาอย่างเงี้ยเวลาเราจะปลูกเวลาเราไปซื้อเขาเราเห็น เราเห็นตามที่เขาขายตามร้านขายผลไม้ บางเจ้าเขาก็จะติด จะติดตัวติด ติดลูกสับปะรดติดจุกมาอย่างนี้เลยเพื่อบางคนเขาก็ไปไหว้เจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้มีหัวจุกอย่างนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วพอเราซื้อมาเราก็หักเลยค่ะหักออกจากกันเลยค่ะ นี่ค่ะหักออกมาอย่างนี้นะคะ ค่ะ หักออกมาอย่างนี้ แล้วก็แกะออกไปแกะกาบออกไปอย่างนี้นะคะ อ่า บางคนเขาก็จะแกะทิ้งไว้สัก สักอาทิตย์หนึ่งเอาเอาวางไว้ในร่มอะค่ะสักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะเขาก็จะมีราก เล็กๆเนี่ยค่ะอันนี้ก็มีค่ะแต่แต่ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ค่ะ มีรากเล็กๆตุ่มๆพร้อมที่จะเกิดรอบนี้แหละค่ะรอบบริเวณนี้ อ่าเอาวางทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้วเราค่อยเอามาปลูกนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือปลูกแบบหัวจุกกับแบบ หน่อแขนงนะคะ ทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากไม่ไม่ซับซ้อนอะไรค่ะง่ายกว่าปลูกพืชชนิดอื่นๆอีกค่ะ ที่ ที่อยากให้ปลูกเพราะว่ามันง่ายนั่นแหละค่ะแล้วก็จะได้มีสับปะรดอร่อยๆทานกันค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีถ้าดูแล้วในคลิปนี้ค่ะ ถ้ายังถ้ายังทำไม่ได้ทำไม่ถูกว่าจะทำยังไงค่ะก็ ฝาก ฝากไว้ที่ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะแล้วป้าก็จะมาตอบค่ะจะมาตอบ แล้วก็ คิดว่ามันมันไม่น่ายุ่งยากเท่าไหร่นะคะ การปลูกสับปะรดแบบแบบกระถางหรือว่าถ้าใครมีบริเวณนะคะใครมีบริเวณ ปลูกสักแถวหนึ่งสักแปลงหนึ่งข้างบ้านอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะก็ได้ปลูกสักสิบต้นสิบห้าต้น สิบห้าแขนงสิบห้าหน่ออย่างเงี้ยค่ะ ปลูกเอาวางทิ้งไว้ปลูกลงพื้นเลยก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องหมัก ต้องหมักดินก่อนค่ะ สำหรับอ ของป้าไม่ว่าจะปลูกอะไรก็ตามป้าจะป้าจะหมักดินหมักปุ๋ยไว้สำหรับ หมักปุ๋ยหมักดินไว้สำหรับการเพาะปลูกของป้าเสมอค่ะค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ มันง่ายนิดเดียวเองนะคะฝากไว้ให้ ให้ทุกคนได้ดูค่ะ แล้วก็ถ้าถูกใจถ้าเห็นแล้วว่ามันดีที่ป้าแบ่งปันถ้าถูกใจก็ฝากกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ที่ใต้คลิปถ้าถ้าคลิปของป้า มีอะไรที่จะให้ป้าแก้ไขก็ฝากไว้ได้เลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ